เนี่ยรู้อยู่แล้ว
ไม่ขายด้วย
ฮะ
89
นี่ขาย โอ้ อันนี้ทำสีใหม่เหรอ
ต่อใหม่
ต่อใหม่เลย 890,000โอ้สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน แมนฟังเสียงหน่อยสิอัน โอ้รถต่อใหม่เลยตัว โอ้ โอ้โห ลั่นลั่นครับ จอดรีวิวตรงนู้นได้ไหม อัน จอดรีวิวตรงนู้นได้ไหมมันตรงนี้มันรีวิวไม่ได้เลย890,000
พี่โน่เกียร์ใส่เป็นการกินก็ได้
แนวยุ่นครับ JO8 เหรอ โอ้ไฟ มองไม่เห็นเลย มันมืดเลยตรงนี้ โอ้ ท่อนี่แสบเหลือเกิน อ๋อไปลองวิ่งดินมาแล้วตัวนี้ คันนี้ กระบะนะครับฝาข้าง50นะครับ ความยาว3 เมตร 6โอ้ ถังน้ำมันนี่ใหญ่มากครับ กระบอกดำ4 ตันอ้วนครับ อันนี้6 ตันหรือ4 ตันอ้วนนี่6 ตันหรือว่า4 ตันอ้วน
ที่ตันอ้วน
4 ตันอ้วนครับ JO8 เหรอ
ไม่ HOD เหมือน
เอ้า195เหรอ
บนครับ
ปั๊มบน คันเร่งบน โอ้ วนท่อสุดเลยครับ คัสซีนอกหรือเปล่า รูเยอะอย่างนี้น่าจะคัสซีนอกครับ ย้ายแบตมาอยู่ฝั่งนี้ ด่วนนะจ๊ะ
อันนี้หัวสวย
สวยสวยสวยคันนี้ หน้าเลดด้วย เหมือนเปลี่ยนฝากระโปรงหรือเปลี่ยน ทำไมหัวตัวนี้มันเป็นของสมอเงิน ถ้า Ho7D มันจะเป็นปีกนกนะครับยกหัวตัวนี้ใส่หรือเปล่า ดูภายในหน่อยครับ โอ้โห ภายในนี่ เดิมๆเลยครับ ดูครับ สมบูรณ์อยู่ครับคันนี้ เบาะเดิมเลยครับนี่ แตะคันเร่งดูดิ โอ้ มันต้องกดลงลึกอีกนะถึงจะลั่น นี่ครับเครื่อง195นะครับ เครื่องนิ่มดี เกียร์ก็ไม่ดังนะ ดังขนาดนี้ถือว่าปกติครับ แหนบก็หน้า6อ๋อยางยังไม่ได้เปลี่ยนให้นะ ยางยัง ใช้ของนอกอยู่เลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนยางให้หรือเปล่า 8900เสาตัวนี้แค่30นะ ไม่ใช่35นะครับเสา30สูงประมาณ80เสาสูงประมาณ80นะครับ ฝาท้ายมีดามให้ด้วยนะครับนี่ มีดามเหล็กให้ด้วยครับ นี่ครับ ก็มาดูได้ครับที่อู่อีสานใต้น้ำแต่งนะครับ เนี่ยสวยเด้นะกระเช้าอ่ะเห็นไหม นี่ครับกระเช้าดิ ทำฮีโน่ให้ด้วยแบบนี้ครับ สวยดีครับ ใครที่หาสิงห์ไฮเทคอยู่ครับ มาจัดเลยครับผม 890,000 ครับ195แรงม้า ทรงยุ่นครับ แต่ยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับยุ่นไม่เต็มเท่าไหร่เพราะว่ากระจกยังใช้กระจกเดิมอยู่ ข้างบนใส่กระเช้าให้ครับ เหมือนเจ้า นมเย็นคล้ายๆกัน แต่ว่าสวยกว่าครับผมมีตราฮีโน่ด้วย แล้วก็มีหมวกให้ด้วย ภายในสวยครับคันนี้ เสียงเครื่องเงียบเสียงเกียร์เงียบ อูเทือนอูเทือน <laughs> ช่างก็ยังไม่หยุดงานเลยครับ ดูอะไรอีกนะครับ คันนี้ ไม่แน่ใจว่ายางเขาจะเปลี่ยนให้ไหมนะ ช่วงล้อ3 เมตร 30ครับ ภายในนี่คือแบบ สวยอ่ะเนี่ยดู เดิมๆเลยครับเนี่ย สวยมากครับดูครับ ติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยแอร์เย็นมากครับ แท็บเล็ตนะครับ ถังน้ำมัน200 ลิตร ฝาครอบนี่ โอ้เก่านอกเลยครับ ข้างหน้าใส่ยางเรเดียนให้ครับ แต่ข้างหลังนี่ เป็น ยางนอกนะอันนี้คุยกันได้ครับว่าจะให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับคุยกันได้อยู่ โอ้พักเลทด้วยนะ น่าจะของ ช่างแมวครับ กันเซมี1 2 3 4ครับ โอเคครับบางฝุ่น2.7 เมตร อ่ะประมาณนี้นะครับ คันนี้ เหล็ก พื้นน่าจะเป็น4 มิลนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ